ครั้งที่6เอาครั้งที่6ไอ้เลยเอาสวยดิ ครับก็ขอกลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับวันนี้ผมก็จะมาเปิดกาชา คิดซูเปอร์วีอควาเรียม ทองเหลือ 2,924 ที่ว่าเปิดไปคลิปก่อนทองเหลือก็ต้องมาจัดต่อครับ เหลือ12 วันตอนนี้ผมแอบเปิดไปแล้วกล่องหนึ่งแต่จะมาเปิดต่อนะครับว่าไม่รู้ว่าจะโดนไปเท่าไหร่ ก็รอดูกันครับเดี๋ยวให้ดู skin ก่อน skin ปกติประมาณนี้ ประกาศสังหารเนี่ยลายฟ้าเนี่ยสวยจัด อันนี้ก็ไฟปลายปืนมีแค่นี้นะครับผม skill ไม่มีเยอะเท่าไหร่โอเคแต่ก็สวยเอาเรื่องเลย Vctor-อควาเรียมโอเคครับครั้งที่2อันนี้ถือว่าครั้งที่2นะเพราะครั้งแรกผมเปิดไปแล้ว แล้วสุดท้ายครั้งที่3ครับ
950
ครั้งที่4
เสียร้อยเดียว
ครั้งที่5ดูทรงเหมือนจะเหมาตู้นะเพราะสกากับพี่กระสุนผมก็เหมาตู้หมด
ไม่
ครั้งที่6
โอนให้อ้วนแล้ว
เอาครั้งที่6ได้ฮิตเลยเอาสวยดิ เอามาว่าทองเหลือ2,200ก็สวยดีครับ งั้นน่ะอัพเลยละกัน <coughs> มาจัด โหแล้วสวยจัดเดี๋ยวเอาสีธรรมดาก่อนนะ เอาสีธรรมดาผมยังไม่มีสีทองเลยยังไม่ปลดล็อกเลย สวยจัดมาท่านผู้ชมเดี๋ยวอัพก่อน อัพเลย อัพ800อย่าเพิ่งอัพเยอะอันนี้ <laughs> เอาอีกก็แล้วกันจะลองดูก่อน สนามยิงปืนก่อน สวยดีเกือบเหมาตู้เกือบหลับกลับมาได้ เดี๋ยวเขาให้ดูนะครับคร่าวๆ skin คร่าวๆนะ คิดอาคาเรียมใช่ไหม นี่ครับประกาศสังหาร skin ก็ประมาณนี้นะครับเนี่ย ชื่อประกาศสังหารขึ้น โอเคถือว่าสวยเลยในระดับหนึ่งนะครับก็ถือว่าคลิปนี้ก็จะกึ่งกลางเกลือนะมันเกลือเหมาตู้อะแต่มันออกก่อน แล้วแต่ดวงครับบางคนก็ครั้งเดียวได้โอ้โห ต้องไปปรับปืนดีๆ นี่ครับก็ประมาณนี้นะครับคลิปอควาเรียม Vctor-อควาเรียม
8 โมง 24
ก็คลิปนี้เจ็บไปไม่เยอะครับก็เกือบ
โมงยัง
ประมาณ 700กว่าทองใช่ไหม700-800กว่าทองประมาณ700กว่าทองในคลิปมาแล้วโอ
10 โมง เซเว่นไว้นี่
เคครับก็สำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับคลิปหน้าผมจะมาเปิดกาชาอีกก็กดติดตามกันไว้นะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
กดติดตามกันด้วยเด้อ
Uh-oh, the game in trouble. Started out small, now they paying me double. Yeah, you can.